ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมาในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ ที่ศาลาชุมชนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่น ลงพื้นที่ชุมชนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ จัดโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นมีนโยบายที่จะดูแลประชาชนในเทศบาล โดยมุ่งหวังให้ความช่วยเหลือสังคมเมืองขอนแก่น ให้เป็นสังคมเอื้ออาทรต่อกัน เพื่อที่ก้าวไปสู่เมืองแห่งการน่าอยู่ มีการค้นหาผู้อ่อนแอในชุมชน พร้อมทั้งเชิญชวนคนที่มีความแข็งแรง มีความพร้อมและประสบความสำเร็จในชีวิต ร่วมยื่นโอกาสช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ในสังคม ด้วยความสามารถและพึ่งตนเอง ตามหลักการที่ว่าให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรี โดยได้ช่วยเหลือครอบครัวนางสมใจสายน้ำ และครอบครัวนางจันเนื่องสอนกำเนิด ซึ่งสภาพบ้านเรือนที่พักอาศัยผุพัง โดยทำห้องน้ำซ่อมแซมบ้าน พร้อมกันนั้นยังจัดให้มีบริการตรวจสุขภาพ พร้อมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเสื้อผ้ามือสองให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงานอีกด้วยค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำหนองอีเลิง ประชาชนชุมชนหนองใหญ่สี่และชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ได้จัดงานบุญคูณน้ำหนองอีเลิงครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ความสามัคคีของประชาชนในชุมชน อีกทั้งเป็นการนำร่องในการสืบสานประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแข่งขันเรือพายจำนวน เจ็ด ฝีพาย ห้า ฝีพาย สาม ฝีพาย และ สอง ฝีพาย โดยมีประชาชนให้ความสนใจส่งเรือเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้งานบุญคูณน้ำหนองอีเลิงได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก และจะมีการจัดต่อเนื่องเป็นประจำต่อไปทุกๆปี โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครขอนแก่น และองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะ